เคยไหมมีคนในใจที่ทำยังไงก็ไม่ลืม การที่เราไม่ลืมเขาอะมันทำให้เราเจ็บปวดหรือเปล่าทำให้เรารู้สึกว่าทำไมความทรงจำของเขามันถึงมาวนเวียนอยู่ในหัวสมองเราตลอดเวลาแล้วเราทำอะไรต่อไม่ได้ไหมถ้าเราเจอใครสักคนที่เขาดีกับเราแล้วเราก็เป็นความสัมพันธ์ที่ต่อให้วันเนี้ยปัจจุบันเนี้ยเขาอาจจะอยู่ตรงไหนก็ตามที่เขาห่างกับเราไปมากๆแล้วอะเราก็จะนึกถึงเขาด้วยความสุขใจนึกทีไรต่อให้ไม่มีตัวตนเขาอยู่ข้างหน้าเออมันมีแต่เรื่องราวดีๆของกันและกันทางที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจเขามากๆสุขมากๆแต่จะต้องจากกันไปด้วยเหตุจำเป็นอะไรบางอย่างหรือบางคนที่ทำให้เราเจ็บช้ำใจมากๆแล้วก็ห่างกันไปเพราะอย่างนั้นไอ้ตรงเนี้ยที่เจ็บปวดอยากหาวิธีลืมแต่ลืมไม่ได้แต่คนที่อยู่ในความทรงจำดีๆกับเราอะแต่ไม่เป็นปัจจุบันของเราแล้วอะคนที่เรารักคนที่รักเราคนที่มีความทรงจำดีๆกันอยู่ในใจของกันและกันแต่อยู่ๆอะเขาก็จากเราไปกะทันหันอันเนี้ยก็อาจจะเป็นความเจ็บปวดอีกรูปแบบหนึ่งเช่นกัน